ครับวันนี้เรามีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับ
ครับตัวนี้ครับชื่อว่า MRC ครับผม Magnetic Ride Control Suspension ครับ
โช๊คตัวนี้ถ้าเราติดตั้งเข้าไปเนี่ยเขาจะอ่านค่าส่งมายังตัวรถทำให้อาการหน้าทิ่มเนี่ยมันน้อยลงนะครับหรือเวลาออกตัวเนี่ยหน้ามันเชิดใช่ไหมครับอันนี้มันก็จะทำให้รถเนี่ย balance นิ่งมากขึ้น เทคโนโลยีนี้อยู่ในรถรุ่นอะไรบ้างครับ
โอ้อยู่ในรถซุปเปอร์คาร์เลยครับพี่บอลไม่ว่าจะเป็น Ferrari Lamborghini Porsche นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบอล Autobahn นะครับ
ผมกิต Autobahn ครับ
ครับวันนี้เรามีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับสินค้าตัวนี้ชื่ออะไรครับกิต
ครับตัวนี้ครับชื่อว่า MRC ครับผม Magnetic Ride Control Suspension ครับพี่บอล
ครับแล้วก็ส่วนหลักการทำงานมันเป็นยังไงบ้างครับ
หลักการทำงานนะฮะจะเป็นโช้คระบบแม่เหล็กไฟฟ้านะครับทำงานควบคุมด้วยกล่อง อี ซี ยู นะครับผมสามารถ control รถได้ตลอดเลยไม่ว่าจะเจอทางเรียบทางไม่เรียบหรือว่าต้องการใช้ความเร็วสูงๆนะครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็เรื่องการทรงตัวรถดีขึ้นแน่นอนครับผมพี่บอล
ก็คือรถเนี่ยมันจะทำให้ balance นะครับสมมุติเวลาเบรกเนี่ยรถหน้ามันจะทิ่มนะครับพอหน้ามันทิ่มเนี่ยก็คือโช้คตัวนี้ถ้าเราติดตั้งเข้าไปเนี่ยเขาจะอ่านค่าส่งมายังตัวรถทำให้อาการหน้าทิ่มเนี่ยมันน้อยลงนะครับหรือเวลาออกตัวเนี่ยหน้ามันเชิดใช่ไหมครับอันนี้มันก็จะทำให้รถเนี่ย balance นิ่งมากขึ้นเทคโนโลยีนี้อยู่ในรถรุ่นอะไรบ้างครับ
โอ้อยู่ในรถซุปเปอร์คาร์เลยครับพี่บอลไม่ว่าจะเป็น Ferrari Lamborghini Porsche นะครับ
สินค้านะครับตัวโช้ค MRC ตัวนี้จะเข้ามาอยู่ในรถ Tesla Model Y All Wheel Drive นะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเชิญติดตามชมได้เลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับผมบูมนะครับวันนี้บูมก็จะพามาลองเขาเรียกว่าช่วงล่าง MRC นะครับผมว่าจะดุเดือดขนาดไหนนะฮะ อ่าฮะลงถนนกันเลย นะครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัว MRC อย่างที่บอกไปครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็น magnetic นะครับผม suspension นะครับผมเป็นตัวเขาเรียกว่า แม่เหล็กนะฮะที่ เอามากับเทคโนโลยีที่เขาใช้ในตัวซูเปอร์คาร์กันนะครับ บางรุ่นนะครับผมเขาบอกว่า magnetic เนี่ยมันสามารถ control เป็นอัตโนมัตินะครับผมฉะนั้น ความเร็วต่ำนะครับผมจะออกมานุ่มสบายนะครับผมส่วนความเร็วสูงเนี่ยมีความเขาเรียกว่า หนึบแน่นนะครับผมนิ่งนั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะผมนะตอนลงโอ้โห นิ่งๆ M MRC เนี่ยนอกจาก auto นะครับผมคือมันสามารถปรับโหมดได้ด้วยนะครับหมายความว่าเอ่ ตัวสบายนะครับหรือ chill chilly เนี่ยครับเราก็กดเนี่ยมันจะ comfort นะครับผมก็คือนิ่มนั่นเองนะครับผมมันก็มาตรฐานก็คือเป็น standard setup นะครับผมส่วนสปอร์ตโช้คก็จะแข็งขึ้นนะครับผมเราสามารถปรับได้ตรงนี้เลย นะครับผมก็คือลิงก์กับตัว ของรถเลยทันทีนะครับผมไร้ซึ่งปัญหาใด ๆ นั่นเองนะครับ ดีครับผมไม่มีตึ้งตั้งนะครับผมแล้วก็ มีความแบบขับสบายมีการ support หลังเราไม่กระแทกหลังเราจนปวดหลังเกินไปนะครับผม คือร้อยหนึ่งเนี่ยคือนิ่งมากๆแล้วนะครับผมคือผมคิดว่า MRC เนี่ยเป็นคำตอบหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับผมณตอนนี้นะครับ โอเคคุณผู้ชม ลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมที่ จะเปลี่ยนนะครับผมใน Tesla Model สาม และ Y นะครับผม All Wheel Drive นะครับผมหรือว่าขับสองนะครับผมก็ ทักมาเลยครับผมที่ ไลน์ แอด Autobahn นะครับผมสำหรับตัวช่วงล่าง MRC นะครับผมแล้วก็ขอฝาก YouTube Channel Facebook ไอ จี TikTok นะครับผมบูมขอฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผม Autobahn เว้นวรรค Thailand ครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนกับการ test drive คันนี้นะครับผมแล้วก็ คงจะมีคันอื่นๆมาติดให้เร็วๆนี้นะ เพราะว่าผมคิดว่าของแม่งดียังไงก็ไปได้ฮะเจอกันครับผมสวัสดีครับ